ใจได้ยัง
<laughs>
มีคำคมมาด้วยวันนี้
เจ้าพี่
ไม่เคิมหรอก
ช่วงเนี้ยคือว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็แบบภัยพิบัติอะไรอย่างเงี้ยพี่คะเจ้าพี่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะเพคะเพราะว่าหม่อมฉันน่ะไม่อยากให้พี่เป็นอะไรนอกจากเป็นของหนูคนเดียว
เอ๋ไป
เขิมยัง
ไม่
ไม่เขิมเลยเหรอ
ใจเราหนักแน่น
โอ้โห ใจหนักแน่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใจเราหนักแน่น แต่ถ้ามีเธอเป็นแฟนบางทีใจก็อ่อนไหว
จ้อง
ในเรื่องเราไม่ชอบเขา
อะไร
เจ้าพี่
อย่ามาไอ้นี่เราไม่ชอบ
เอ้าก็อยากจ้องตา
จ้องตาทำไม
ก็จ้องขนาดนี้ยังไม่ตกหลุมรักอีกเหรอเพคะ
จ้องกันนานได้ทิ่มตาบอดเลย ไป
เอ้าเจ้าพี่ก็หม่อมฉันอยากแต่งงานน่ะ
ไม่อยาก อยากแต่งงานก็มาถึงเวลาก่อนค่อยแต่ง
มันถึงเวลาแล้วหม่อมฉันน่ะมาตั้งแต่ตั้งแต่ตัวเท่านี้ค่ะเพคะ
อะไร
ตอนนี้หม่อมฉันสูงกว่าเจ้าพี่แล้วเนี่ยไม่แต่งสักทีเพคะ
ในวัยเจริญเติบโตเราไม่นอน เราเลยตัวเตี้ยไปหน่อย
ฮะ
อย่ามาพูดเล่น
มันมันควรจะต้องแต่งงานกันได้แล้วเพคะเจ้าพี่แต่ว่าหม่อมฉันอยากแต่งอ่ะ
เราไม่อยากแต่งไง
หม่อมฉันจะแต่งเพคะ
ดื้อด้านเหลือเกิน
ไม่ชอบเขาจริงๆหรอ
ใครจะไปชอบอ่ะ
เขาออกจะน่ารักสวยขนาดนี้
หัวใจ ใฝ่หาน้องเจ จึงมาให้เห็นเพราะไม่ อยากเว้นช่องว่าง
เป็นไรล่ะ มันรู้สึกยังไงฝ่าบาท
ฮะ
มันรู้สึกยังไง
ชอบก็บอกว่าชอบเพคะชอบแค่นี้เองไม่ยากเลย
ทำไมวันนี้เหงื่อแตกเยอะจัง
ร้อน
อ๋อร้อน
ไม่ชอบหรอก
หัวใจใฝ่หาจึงมาให้เห็นเพราะไม่อยากเว้นช่องว่างพี่อย่าทำเป็นเมินเหินห่างน้องอยากเคียงข้างกับพี่ เอารักมาให้ผู้ชายในฝันให้พี่ มาฝันของฟรี ทำไมนะคะสติหลุดไปเลยลืมก่อนเลยเหรอเพคะ
องค์หญิงกลับเถอะพี่ค่ะวันนี้เขาไม่รับแขกเชื่อหม่อมฉัน
อย่ามาทะเล เลยแม่สู่มายาอย่าให้มาทำรอยหน้าเสนอ
ก็หม่อมฉันอยากแต่งงานด้วยอ่ะ
ผู้หญิงขายใจ ที่ไม่เคยเจอใหญ่มาเสนอแบบนี้ อะไรไปไปไกล
ก็หม่อมฉันอยากอยู่ใกล้ๆอ่ะ
สำหรับน้องเจนมาทำเป็นเหลวไหล พี่จะเอาไม้ ไล่ตี
โอ๊ยทำไมมันมีไม้อะไรกันเลยไหมคะ
ดื้อใช่ไหม
พี่จะทำอะไร
ดื้อใช่ไหม
เจ้าพี่จะทำอะไรหม่อมฉันเพคะ
จะตีไง
จะตีหม่อมฉันเหรอโอ้ my god ช่วยด้วยผัวจะตีเมียแล้วค่ะ
โอ้ โอ้องค์หญิง โอ้โหแล้ววันนี้ไม้ใหญ่ด้วยองค์หญิง
ตีเหรอ ตีลงเหรอ
ตี
ตีไม่ลงอ่ะดิ
ไปองค์หญิงไป อ๋อ